BEFORE SLEEP, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกคืนแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย ก่อนนอนแบบนี้ ผมอยากชวนคุณนั่งพักใจฟังเสียงเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้กับคุณจริงๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเก่งหรือสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เพราะที่นี่มันคือพื้นที่เล็กๆ ที่เราได้หายใจลึกๆ และคุยกันอย่างจริงใจ คืนนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องความล้มเหลว คำที่หลายคนไม่อยากได้ยิน คำที่ทำให้ใจเราหนัก คำที่บางครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบตัดสินเราแล้วว่า เราไม่เก่งพอ หรือเราไม่คู่ควร แต่เชื่อไหมครับ มีคนคนหนึ่งที่มองมันต่างออกไป เขาไม่ได้มองว่ามันคือความล้มเหลว แต่เขามองว่ามันคือการค้นพบ โทมัส เอดิสัน คนที่สร้างหลอดไฟให้โลกสว่างไสว เขาเคยพูดเอาไว้ว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวนะ ผมเพิ่งจะพบ 10,000 วิธีที่มันใช้ไม่ได้ผล ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่มันสอนเราด้วยว่า ทุกครั้งที่เราพลาด เราไม่ได้สูญเปล่า แต่เรากำลังเก็บข้อมูลกำลังสะสมเส้นทางที่ไม่ใช่ เพื่อจะเข้าใกล้เส้นทางที่ใช่มากขึ้นเรื่อยๆ คืนนี้ผมเลยอยากคุยกับคุณว่าทำไมความล้มเหลวถึงไม่ใช่จุดจบ แต่คือบันไดที่เราต้องเหยียบเพื่อก้าวขึ้นไปสู่สิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ
คือเวลาเราได้ยินคำพูดของโทมัส เอดิสันที่ว่า "I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work" นะครับ มันทำให้เรารู้เลยว่า failure หรือความล้มเหลวอะจริง ๆ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันคือ process หรือขั้นตอนหนึ่งของการเดินทางสู่ success หลายคนเวลาเจอปัญหาชอบคิดว่า "I'm not good enough" ฉันไม่เก่งพอ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ตัวเราเลยครับ มันอาจจะเป็นแค่ method หรือวิธีที่เราลองแล้วยังไม่ work เท่านั้นเอง ฟังดูต่างกันเยอะเลยนะครับ ระหว่างการบอกว่า "I'm a failure" กับการบอกว่า "This way doesn't work" อันแรกมันปิดประตูตัวเอง แต่อันหลังมันเปิดทางให้เราลองใหม่ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเอดิสันหยุดแค่ครั้งที่100หรือครั้งที่ 500 โลกเราอาจจะไม่มีlight bulb หรือหลอดไฟที่ทำให้เรานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณล้ม มันอาจจะไม่ใช่การ fail แต่เป็นการ discover การค้นพบว่ามีอีกหนึ่งวิธีที่ไม่ใช่ และผมเชื่อว่า ยิ่งคุณเจอหลาย ๆ วิธีที่ไม่ใช่ คุณก็ยิ่งใกล้เข้าไปถึงวิธีที่ใช่ เร็วขึ้นเท่านั้นครับ
ลองหลับตานิดหนึ่งนะครับ พักใจปล่อยให้ความคิดเงียบๆ คืนนี้เราคุยเรื่องความล้มเหลวที่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มุมมองของเราเอง บางทีความพลาดมันหนัก มันทำให้เราเหนื่อยทำให้เราอยากยอมแพ้ แต่ถ้าเรามองมันเหมือน feedback หรือข้อมูลชีวิต แทนที่จะมองเป็นความล้มเหลว เราจะเห็นว่า ทุกครั้งที่เราล้ม เราไม่ได้สูญเปล่า ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่เราพลาด เรากำลังเก็บ lessons ไว้แบบไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อ เรากำลังสร้าง resilience หรือความเข้มแข็งให้ตัวเอง ทุกครั้งที่เราเผชิญความผิดหวัง เรากำลังสอนตัวเองว่า ทางนี้อาจไม่ work แต่ทางอื่นรอเราอยู่ ผมอยากให้คืนนี้ลองคิดแบบนี้ก่อนนอน ทุกความพลาดคือ Data ทุกครั้งที่ล้มคือข้อมูลสำหรับก้าวต่อไป ทุกความเหนื่อยคือ fuel ความเหนื่อยที่คุณรู้สึกคือพลังที่จะผลักให้คุณไปไกลขึ้น ทุกการพยายามคือ step แม้ก้าวนั้นเล็ก แต่รวมกันมันคือระยะทางมหาศาล คืนนี้ลองปล่อยใจให้สงบ ฟังเสียงตัวเอง แล้วถามตัวเองเงียบๆว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากวันนี้ แค่คำถามเดียวพอ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ ให้มันค่อยๆแอบซึมเข้าใจไปทีละนิด และจำไว้นะครับ Success is built on small experiments. ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชค แต่มันมาจากการลอง ผิด เรียนรู้ และลุกขึ้นใหม่ ทีละครั้ง ทีละ step พรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ลองอีกครั้ง ลองใหม่ แบบรู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น และใกล้สิ่งที่ใช่กว่าเดิม คืนนี้นอนให้สบาย รู้ว่าทุกการล้มยังมีค่า และพรุ่งนี้เราจะเดินต่อด้วยใจที่มั่นคง Midnight
ลองคิดแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราพลาด ทุกครั้งที่เราเจอ roadblock หรือทางตันในชีวิต มันไม่ได้กำลังบอกว่าเราล้มเหลว แต่กำลังบอกว่า นี่คือข้อมูลที่คุณต้องใช้ในการเลือกทางต่อไป บางทีเรามัวแต่หงุดหงิดกับสิ่งที่ไม่ work เราลืมไปว่าทุกการพยายามมีค่า Every mistake is a lesson. ทุกความผิดพลาดคือบทเรียน Every setback is set up for a comeback. ทุกความถอยหลังคือการเตรียมตัวให้กลับมาได้อย่างแข็งแรง ลองนึกภาพตัวเองเหมือนนักสำรวจ คนที่กล้าเดินเข้าไปในป่า ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร บางครั้งเจออุปสรรค เจอต้นไม้ใหญ่บังทาง เจอน้ำขวางทาง แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาก้มลงดูร่องรอย ปรับแผนแล้วก้าวต่อ ชีวิตก็เหมือนกันครับ โดนบล็อก โดนผิดหวัง โดนคนทักท้วง เราอาจรู้สึกเหนื่อย แต่สิ่งสำคัญคือ เราไม่หยุดถามตัวเองว่า ฉันจะไปต่อยังไง และนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้คืนนี้ อย่ากลัวการลองผิดลองถูก อย่ากลัวความเหนื่อย อย่ากลัวเสียงคนรอบตัว เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็น part of your journey เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณเอง และบางครั้ง การพักสักนิด การถอนใจเบาๆก่อนนอน มันก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นว่า ทางข้างหน้า เราต้องทำอะไรต่อ คืนนี้ ลองนอนคิดว่า แม้วันนี้จะล้มสักกี่ครั้ง พรุ่งนี้ฉันยังสามารถลุกขึ้นใหม่ได้ แค่ประโยคเดียว ก็เพียงพอที่จะให้ใจเราอบอุ่น และพร้อมจะลุยต่อพรุ่งนี้ สตีฟ จ็อบส์ครับ ก่อนเราจะจบคืนนี้ ผมอยากให้จำไว้ ทุกความพลาด ทุกครั้งที่คิดว่า ฉันล้มเหลว จริงๆ แล้ว มันไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือข้อมูลชีวิต คือบทเรียน และคือแรงผลักให้เราเดินต่อ วันนี้เราเรียนรู้กันว่า การล้มไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเก็บข้อมูล การถามตัวเองช่วยให้เราเห็นเส้นทางใหม่ ทุกความเหนื่อย ทุกความผิดหวัง คือส่วนหนึ่งของการเติบโต
เพียงแค่คุณยังไม่ยอมแพ้ และยังกล้าที่จะลุกขึ้นทำใหม่ เรียนรู้ใหม่ คุณก็ยังอยู่บนเส้นทางของ Success ของตัวเองอยู่ดี ก่อนนอนคืนนี้ ถ้าคุณชอบ EP นี้ หรือรู้สึกว่าได้กำลังใจอะไรสักอย่างจากมัน อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อจะไม่พลาด EP ต่อไป และถ้าอยากแชร์ความคิดเห็น หรืออยากเล่าเรื่องของตัวเอง ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่า คุณเคยเจอวันที่เหมือนล้ม10,000ครั้งไหม ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณ ขอบคุณที่นอนฟังจนจบคืนนี้ครับ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วพรุ่งนี้เราจะลุกขึ้นอีกครั้ง พร้อมพลังใหม่ และใจที่แข็งแรง
Before sleep, we will be here to support you every day.